สวัสดีครับ สวัสดีครับผมเพชรพูนทองครับ มาบ้านกรวดมาเจอฝนครับ ไม่รู้จะถ่ายอะไรครับ พอดีเห็นคาโต้ รถขำรถคูณเขาครับนี่ โอ้โห มีอะไรเข้ามาอยู่เต็มเลย เขาเรียกอะไรไม่รู้นะภาษาไทยนี่ นี่ครับนี่โอ้เต็มเลย ตอนช่างมาลองมันไม่ต่อยบ่เนี่ยนะโอ้โห นี่ครับเต็มเลย เต็มท้องรถเลย ผึ้ง ใช่ผึ้งไหมเรานี่ เขาเรียกอะไรปรูดครับปรูดภาษาไทยไม่รู้ว่าเรียกอะไรนะครับนี่ โอ้ขนาดรถ มาลองสะเทือนขนาด สะเทือนอย่างแรงนะเห็นช่างลองวันนั้นนะโอ้โยกไปโยกมาอยู่ ยังไม่เป็นไรครับโอ้ แสดงว่ารถนี้ไม่ไปไหนหรอกอยู่นี่เลยรถค้ำรถคูณครับนี่ <laughs> โอ้ คาโต้ครับนี่ อยู่นี่ก็เห็นแต่โอ้รถจอดเต็มโรงรถเลย นี่ เราก็ไม่ได้ทำงานครับฝนตกนี่เก็บอุปกรณ์ครับนี่ เก็บเกือบไม่ทันละมั้งนี่ ฝนพึ่งซาครับ ผมมาจากพระพลาชัยนี่ไม่มีฝนนะมาถึงนี่เข้าบ้านกรดฝนเลย ฝนยังแรงครับ โอ้คันนี้เมื่อวานเห็นยกดำอยู่แสดงว่าไม่ได้ล้างแล้วนี่ ให้ฝนล้างให้ เหมือนเดิม โอ้ เจ้าของไม่เห็นมาครับวันนี้ จานชาย คันนี้ขายนะครับนี่ จานชายบอกว่าขาย ได้ยินว่าไม่แพงนะประมาณ 2-3 แสนนี่แหละ นี่ใครสนใจมาดูได้ครับนี่ โอ้ จริงไหมนี่โกหกหรือพูดจริงนี่พูด 2-3 แสนนี่รถนี่ รถจานชายครับ โอ้ เจ้าของไม่ล้างเลยครับ เขาว่ารถเครื่องเร่งเป็นกับ ชบเบรกค้างเขาว่างั้นว่าหายแล้ว ให้ดูกระบะก่อน โอ้เมื่อวานน่าจะล้างกระบะครับฝนตก อยู่กับโกดังโท1ครับ มืดมาอีกแล้ว เดี๋ยวก็มาครับนี่ เต็มที่เลยอ่ะถ้าอยากมาก็มาเลยครับนี่เทวดานี่ จัดเลย มาเห็นบันไดเขาครับนี่ซูเปอร์เกรด มาจากอู่ช่างป๊อก มันไดไร้ไฮโดรลิกนะ เขาทำมาดีอยู่ครับ เห็นในคลิปเหมือนจะบางๆครับแต่เห็นของจริงแล้ว น่าทำอยู่ โอ้อันนี้ก็ทำตัวล็อกกันมันตกไปข้างหลัง ปื๊ดไปข้างหลังก็ล็อก อยู่ท้ายเลย โอ้เข้าท่าอยู่ครับ แบบนี้แหละครับประหยัดค่าใช้จ่าย ดึง น่าจะไม่หนักเท่าไหร่หรอกเราบอกว่าไม่ค่อยหนัก ถ้าไฮดรอลิกก็หมดค่าปั๊มค่าโอ้บันไดสลิงดึงโอ้หลายอย่างครับ อย่างนี้แหละครับ ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้อง เอาลงครับขึ้นหางปลาเลยรถใหญ่ นี่ไว้จำเป็นครับขึ้นรถไถอะไรเนี่ย รถที่มัน ช่วยตัวเองไม่ได้ก็นี่ใช้บันได ดึงขึ้นได้ยินว่าจะใส่ อะไรนะวินขึ้นครับ โอ้ นี่ครับเปลงไฟท้ายใหม่เลย คลิปนี้ก็ดู โกดังเสียตินไปก่อนนะครับ นี่บังฝุ่นขนาดนี้แหละพอดีแหละสวยกำลังสวยครับ นี่ครับ ประมาณ5 เซน ตำรวจไม่จับครับแบบนี้ ผมว่าจะตัดแบบนี้แหละไม่ต้องใส่เยอะหรอก ถ้าใส่เยอะก็เดี๋ยวก็จับหมดเงินอีก อย่างนี้ถ้าเขาจับก็หมดเหมือนกัน เขาว่าไม่ให้ยื่นพ้นเขตรถแต่มันก็ ขนาดนี้แหละพอดีเพราะว่าถ้าเสมอล้ออ่ะ ถ้ามันกระเด็นจริงๆอ่ะมันออกข้างได้ครับดินที่ติดล้อ อันนี้ก็พอดีเลย ส่วนโน่น บ้านเราฝั่งโน่นก็โน่นเดินไปไม่ได้ครับ ยังไม่ได้บังสันไทยครับ ยังไม่ได้มุงหรือได้บังเนาะ ยังไม่ได้มุงครับ สันไทยมายังมาแล้วเนาะ ผมบังไม่เป็นล็อกสันไทยนี่เฉียง มั่วซั่วเลย มันต้องจับฉากด้วยใช่ไหม โอ้แสดงว่าเราเคยทำก่อสร้างอยู่ นะได้ยินว่า มีเงินเก็บเป็นแสนเลยนี่ ต้องมากู้เราละมั้งนี่ โอ้เห็นว่าเงินเก็บเป็นแสนเลย สุดยอดเลยเราเนี่ย โอ้ มีเงินเก็บมากกว่าผมครับผมมีแต่รถครับไม่มีเงินเก็บ <laughs> เงินซื้อน้ำมันจะไม่มีแล้ว โอ้ ไม่ใช่อีกปี2 ปีก็3-4 แสนนู่นละมั้งนี่ โอ้ยเป็นเสี่ยเหลาแล้ว เสี่ยเหลาแห่งบ้านกรวด นี่คันนี้แกก็ขายนะ เนี่ย แต่ยังไม่เปิดราคาครับ แกว่าจะทำเทเลอร์ คันนี้เครื่อง175เครื่องไม่ค่อยใหญ่คันนี้ นี่ ทำเทเลอร์ สวยเลยขน120อ่ะได้พอดีอ่ะ120 104ได้ วิ่งถนนหลังถนนลาดยางอ่ะไม่เป็นไรครับเครื่องเล็กก็ประหยัดน้ำมัน ไม่จำเป็นต้อง38 3ไรหรอกนี่107นี่ก็ใช้ได้แล้ว ส่วนคันนั้นก็จอดครับนนคันเล็ก โกบิโก้ ไม่ใช่ราคาเป็นแสนบ่คันนั้นน่ะคันเล็กอ่ะไม่ธรรมดานั่นน่ะ โอ้ อ่ะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ สวัสดีครับ